X-Max Story ขอพาท่านผู้ชมทุกท่านไปเที่ยวสกายวอล์กสะพานกระจก ที่ถือเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของจังหวัดกาญจนบุรี ท่านจะชมสะพานก็จะมีค่าถุงคลุมรองเท้า ท่านละ หกสิบ บาทต่อคน สามารถนำกลับบ้านได้เลยนะครับ เสร็จแล้วก็จะได้ขึ้นลิฟต์ไปที่ชั้น สี่ เมื่อออกจากลิฟต์ก็จะเห็นสะพานกระจกทอดยาวไปทางด้านซ้ายและด้านขวา สามารถมองเห็นวิวทิวทัศน์ของเมืองกาญจนบุรีได้ โดยเฉพาะความสวยงามที่โดดเด่นของสะพานกระจกแห่งนี้ ที่ทอดยาวขนานไปกับแม่น้ำแคว สายน้ำที่มีความสวยงาม เมื่อยามที่ต้องแสงจากดวงอาทิตย์แล้ว ก็จะเป็นประกายระยิบระยับไปทั่ว รอบๆสะพานกระจกก็จะได้เห็นถึงวิถีชีวิตของชาวแพที่อาศัยอยู่บริเวณรอบๆสะพานกระจกแห่งนี้ หากท่านจะมาก็มากันได้เลยนะครับ อยู่ที่ตัวเมืองกาญจนบุรี ท่านใดไปมาแล้วก็มาแสดงความคิดเห็นกันได้นะครับ
没有承诺，却被你抓得更紧。没有了你，我的世界雨下个不停。我付出一生的时间，想要忘记你，可是回忆，回忆，回忆，从我心里跳出来，拥抱。